อย่ามองแต่ภายนอก ช่วงเช้าของวันนั้น หญิงสาวคนหนึ่งก็ได้ย้ายไปอยู่หมู่บ้านความยากจน เขาเห็นคนทั้งหมู่บ้านนั้นยากจนเป็นอย่างมาก และแล้วช่วงค่ำของคืนนั้นได้เกิดฝนตกฟ้าร้องคะนองอย่างหนักทำให้ไฟฟ้าทั้งเขตหมู่บ้านนั้นก็ได้ดับลง หญิงสาวนั้นก็คิดว่าไม่เป็นไร เพราะฉันนั้นก็ได้เตรียมเทียนไขเอาไว้จำนวนมาก แล้วสักพักหนึ่งก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งมาอย่างเร็วแล้ว บอกว่าพี่พี่พี่ช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ว่าแล้วหญิงสาวนั้นก็ตกใจแล้วก็รีบเปิดประตูนั้น แล้วเห็นเด็กน้อยคนนั้น แล้วเขานั้นตัวสั่นไปทั้งตัว แล้วเด็กคนนั้นก็พูดว่าพี่พี่พี่มีเทียนไขไหมครับคำพูดของเด็กคนนั้นก็ทำให้หญิงสาวอึ้ง แล้วคิดว่า โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว ที่ให้เด็กคนนี้วิ่งเข้ามาที่บ้านของฉันก็เพื่อที่จะมาขอเทียนไขจากฉัน แต่ถ้าฉันให้เขาไปครั้งเดียว อีกหน่อยคนทั้งหมู่บ้านก็ต้องมาขอเทียนไขจากฉันเป็นแน่ ว่าแล้วหญิงสาวก็พูดว่า พี่เนี่ยนะ ไม่มีเทียนไขสักเล่มเลย แล้วว่าแล้ว เด็กน้อยคนนั้นพี่ครับ ผมมีเทียนไข วันนี้ฝนตกอย่างหนัก คุณแม่ของผมเป็นห่วงพี่มาก เพราะว่ารู้ว่าพี่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่กับเรา อันนี้คือเทียนไขของพี่ครับ แล้วเด็กน้อยคนนั้นก็ได้ยื่นเทียนไขให้กับหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวคนนั้นถึงกับก้มลงแล้วโอบกอดเด็กน้อยคนนั้น แล้วเขานั้นก็ได้ร้องไห้นะคะ เพราะว่าคนเรานั้นอย่าที่จะไปมองกันแต่ภายนอกให้มองถึงจิตใจของเขาด้วย เพราะว่าทุกๆชีวิตก็มีชีวิตที่แตกต่างกันไป อย่ามองกันแค่เพียงภายนอก วันนี้พี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย